เคยสังเกตไหมครับ เวลาที่มดขึ้นโต๊ะอาหารเราอะแล้วเราทำความสะอาดแล้ววันรุ่งขึ้นเขาก็จะขึ้นเหมือนเดิม แม้เราจะเอาถาดน้ำอะมารองอาหารแล้วก็ตาม สุดท้ายแล้วมดก็จะมายุ่งเหมือนเดิมครับ อันนี้มันเกิดจากการที่มดเขาปล่อยฟีโรโมนสำหรับทางเดินไว้ พอมดปล่อยฟีโรโมนอะวันรุ่งขึ้นต่อให้มีอาหารนิดนึงอะมดจะมาได้ไวมากนั่นแหละคือเหตุผลครับผมก็เลยซื้อตัวนี้มาเพื่อจัดการกลิ่นฟีโรโมนของมด โดยการฉีดเข้าไปในจุดที่เป็นโต๊ะอาหารก็ได้กรงสัตว์เลี้ยงถังขยะฉีดได้หมดเพราะอันเนี้ยเขาเป็นสมุนไพรแล้วก็ปลอดภัยทั้งคนและสัตว์ ฉีดเข้าไปเลย ทีเนี้ยพอมดเกิดความสับสนเพราะว่าฟีโรโมนถูกลบไปแล้ว เขาจะไม่มายุ่งกับจุดๆนั้นเอง และนี่จึงเป็นที่มาว่าเพราะอะไรผมฉีดเข้าไปแล้วมดไม่เข้ามายุ่งกับพื้นที่ตรงนี้เลยนะแม้แต่จานข้าวแมวอะที่มดมันชอบมาเดินมาใกล้ๆกับอาหารแมวอะผมฉีดไปรอบๆจานเขาอะมดก็ไม่ขึ้นครับปลอดภัยต่อคนและสัตว์นะครับเดี๋ยวผมจะปักตะกร้าให้กับสเปรย์ไล่มดยี่ห้อนี้ครับ
บ้านใครเจอปัญหามดเดินบนห้องนอน บนโซฟาห้องครัวบ้างคะ หรือบนโต๊ะเครื่องแป้ง เสื้อผ้าที่แขวนไว้จนรำคาญไปหมดบ้างคะ แต่ไม่อยากใช้สเปรย์เคมีเพราะกลัวอันตรายใช่ไหมคะ ขอแนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ สเปรย์ไล่มดออร์แกนิก สูตรธรรมชาติปลอดภัย 100%ไม่มีสารเคมีอันตราย ฉีดได้ทุกๆที่ แค่ฉีดบางๆ ตามทางเดินมด กลิ่นสมุนไพรธรรมชาติช่วยไล่มดไม่ให้เดินกลับมาซ้ำได้อีกเลยค่ะ ใครอยากให้บ้านสะอาดปลอดภัยมด ปลอดภัยจากสารเคมี สั่งตัวนี้ไว้เลยค่ะ ปลอดภัยต่อเด็กและสัตว์เลี้ยงของคุณด้วยค่ะ ใช้แล้วสบายใจแน่นอนค่ะ ปักตะกร้าหน้าคลิปไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
หามดไม่เจอเลยพ่อ มดไม่มีเลยแม่ เดี๋ยวนี้คือแบบ ตั้งแต่ใช้สเปรย์ตัวนี้เนาะห้องครัวไม่มีมดเลยปกติมันจะเดินกันเป็นเส้นเป็นสายตรงที่กาแฟเนี่ยน้ำตาลเนี่ย
กินน้ำตาล
ใช่แต่ตอนนี้คือตั้งแต่ฉีดสเปรย์ตรงนี้นะ คือมันมดมันไม่เดินแล้วแล้วตรงเนี้ยมันเป็นออร์แกนิกนะ ใช้ในห้องครัวได้ไม่มีสารเคมี แล้วกลิ่นหอมมาก หอมสดชื่น คือเอาไว้ในห้องครัวแบบนี้ได้เลยค่ะ เนี่ยสเปรย์ไล่มดออร์แกนิกนะ แล้วก็ฉีดตรงที่เป็นอาหารหมาอะไรได้เลยนะ ไม่อันตรายต่อสัตว์เลี้ยงนะคะ ตัวนี้นะแม่ปักพิกัดไว้ให้นะ